วิศวะกับไฟฟ้านะคะ เรื่องนี้เนี่ยคือมาเหนือแบบงงนะคะ เป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องที่แบบปายชอบมากที่สุดนะคะ ในสามเรื่องนี้เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้ากับน้องวายนะคะ ก็คือคนเล่นเนี่ยก็จะเป็นจูเนียร์กับมาร์กนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าให้ความแบบโรแมนติกแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จูเนียร์เนี่ยก็คือแบบเป็นคนตลกอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วแบบคนตลกแล้วก็มาอบอุ่นอีกเป็นแบบ มันสุดทุกคนมันไปได้สุดมากนะคะ แล้วก็มาร์กก็คือเป็นน้องวายที่แบบว่าน่ารักมากนะคะ เรื่องนี้ก็คือแบบว่า รู้สึกได้ว่าแบบเออแบบเป็น juniormark นะคะ คือป้าเคยดูเรื่องอื่นๆของเขามาก่อนนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นมาร์คจูเนียร์มาตลอดนะคะ แต่ว่ามีเรื่องนี้แหละที่รู้สึกว่าเออเป็น juniormark นะคะอ่ะกลับมาต่อนะ ก็เป็นเรื่องของไฟฟ้าน้องวายใช่ไหมก็คือ ไฟฟ้าเนี่ยเป็นคนใจดีใจดีมากนะคะ ใจดีเกินมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาดูแลน้องวายนะคะ ที่เป็นน้องรหัสของโยธานะคะทำไมนะคะ อะไรก็ไปดูในเรื่องนะคะ แล้วก็น้องวายเนี่ยเป็นคนแบบ introvert ที่เพิ่งอกหักมานะคะ ก็พี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมาสอนนะคะ น้องวายให้รู้จักกับความรักนะคะ แต่ว่า in detail มันมีมากกว่านั้นนะทุกคนก็อยากให้ไปดูกันนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปายชอบที่สุด แต่ก็เป็นเรื่องที่ปายอยากจะติมากที่สุดเหมือนกัน ปายอยากจะติในเรื่องของ airtime มากนะคะ คือซีรีส์มันมีแบบแบ่งเป็นเรื่องละแปดตอนใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือตอนสุดท้ายอะ ตอนที่ยี่สิบสี่อะก็คือเป็นตอนรวมไปแล้วอะโอเคทีนี้พอยี่สิบสามตอนที่เหลือ airtime ของไฟฟ้าน้องวายมันก็ยังน้อยอยู่ทุกคนคือตอนแรกอะไฟฟ้ากับน้องวายก็คือออกมาแบบแค่เดียวตอนท้ายๆเองอะแล้วก็ คือเข้าใจป่ะว่าเราดูวิศวะกับไฟฟ้าแล้วก็อยากดูพี่ไฟฟ้ากับน้องวายอะแต่กลายเป็นว่าเออเราได้ดูคู่อื่นด้วยคือไม่ได้ติดนะที่แบบว่ามีคู่อื่นเข้ามาแจมแต่ว่าแบบเข้ามาแค่แจมได้ไหมอะทำไมถึงแบบว่ากลายเป็นแบบ airtime ของแบบตัวหลักมันแบบมันน้อยมากเลยอะนั่นแหละแล้วก็ อี พี สุดท้ายอะป้าคิดว่าถ้าเอาไปทำเป็น อี พี ที่ยี่สิบห้ามันน่าจะโอเคกว่านะคะถึงแบบว่าจะรู้สึกว่าเออกลัวคนเบื่อยี่สิบสี่ อี พี หรือเปล่าแต่ว่าแบบเออก็เราดูพี่ไฟฟ้าน้องวายมาแล้วก็แบบพอเป็นแบบนี้มันก็แบบเสียความรู้สึกนิดนึงนะคะนี่ก็เป็นส่วนที่ป้าอยากตินะคะเพราะว่าแบบพี่ไฟฟ้าน้องวายไม่ได้ออกมาเยอะเท่าที่แบบว่าอยากให้ออกมาเยอะนะคะแล้วก็ ขนาดว่าแบบ airtime น้อยนะคะ ก็ยังทำให้ปายอินได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตามไปดูกันเยอะๆนะคะ แต่ใดๆนะคะซีรีส์มันก็จบลงไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถึงป้าจะแบบนอยเรื่องวิศวะกับไฟฟ้าที่แบบว่าพี่ไฟฟ้ากับน้องวายเนี่ย airtime น้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ปายชอบมากที่สุดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแบบว่า joy ๆนะคะ อย่าไปแบบอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มากนะคะ ดูเอาสนุกนะคะ เอาแบบมีความสุขนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนดูซีรีส์อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกนะคะ บ๊ายบายค่ะ